ไลฟ์มาแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> สบายดี สวัสดีค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวจ้าตอนนี้ก็อยู่ที่ช่องสาวลาวสะใภ้ยโส channel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้าเนาะมื้อนี้มาตามสัญญาจ้าพี่น้องมื้อนี้ว่าจะมา เล่า มาแชร์ประสบการณ์คือเก่าเนาะว่ามื้อนี้สิมาเล่าเรื่องรายละเอียดให้ฟังเนาะเรื่องการยื่นเอกสารเข้าทะเบียนบ้านสามีไทยเนาะจ้า แล้วก็ สิมาเว้าความสำคัญ ของ ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองมีความสำคัญส่ำใดสำหรับคนต่างชาติ ที่ว่ามีความต้องการที่ว่าจดทะเบียนแล้วก็ต้องยื่นเข้าเนาะมาเบิ่งเนาะ สิมาเล่าเรื่องเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปให้ทางเจ้าหน้าที่เพื่อจะยื่นเข้าทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองนี่แบบนี้เด้อจ้าพี่น้อง สำเนาทะเบียนบ้านนี่เนาะสำเนาทะเบียนบ้าน ก็คือ เขาจะแยก แต่เขาในทะเบียนบ้านหลังเดียวกันอยู่แต่ว่า เขาจะแยกถ้าเป็นคนไทยเนาะสัญชาติไทยก็จะได้ เขาจะเป็นเล่มสีน้ำเงินเนาะจ้ะแต่สำหรับเรายังบ่ทันได้โอนสัญชาติเนาะยังเป็นคนต่างชาติแล้วก็เข้าในทะเบียนบ้านของสามีแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเราก็จะได้เล่มสีเหลืองแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเล่มสีเหลืองแล้วก็เป็นบัตรแล้วก็เขาจะออกบัตรให้เนาะจ้ะนี่บัตรมีเลข13หลักคือกันกับ เนาะมีเลขมี13หลักเนาะแต่ว่า บัตรนี้ เราจะใช้ได้เฉพาะบางหน่วยงานเนาะเพราะว่าอันนี้เราจะบอกไว้ว่า มันบ่แม่นบัตรประชาชนไทยเด้พี่น้องเป็นบัตรแบบ เขาออกให้ตัวเนี้ยเพื่อว่าเราจะ ไป แบบว่าเฮ็ด ธุระ ยื่นแบบ ขอใบขับขี่อิหยังนี่เนาะจ้ะอันนี้เข้าไปยื่นได้เลยจ้ะพี่น้องขอใบขับขี่ออกใบขับขี่ได้ในประเทศไทยได้เนาะจ้ะใบนี้เนาะ แต่ว่า ใบนี้เราก็จะ ออกใช้นอกพื้นที่บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาบอกว่า บัตรประชาชนเนาะก็คือมันบ่แม่นเป็นบัตรประชาชนไทยเด้พี่น้องเป็นบัตรประชาชนที่แบบเขาออกให้ติดตามคนต่างชาติเนาะก็คือเป็นบัตรที่ว่าเรา รับการตรวจก็คือแบบว่า เราอะใช้ได้ในจังหวัดในพื้นที่จังหวัดยโสธรเนาะ บัตรนี้ก็คือใช้ได้อยู่แต่ว่าเนาะแต่ว่าก็ใช้ได้เฉพาะบางหน่วยงานเด้อจ้าพี่น้องบัตรนี้เนาะ สิมาเว้าว่าเอกสารเนาะจ้ะ มาเล่าเรื่องเอกสารว่าเอกสารที่เราจะต้องเตรียมไป ยื่นขอเข้าทะเบียนบ้านสามีเนาะ ก็คือซึ่งของตุ้มอะ ตุ้มจะเว้าให้ฟังว่า ถ้าแฟนเฮามีบ้านเป็นของตัวเองมันก็สิง่ายขึ้นเนาะ มันก็สิบ่แบบ มันก็สิบ่ยุ่งยากเท่าใด เพราะว่าอันนี้มันก็ต้องมีแบบ <laughs> อันนี้ เพราะว่าบ้านก็คือเป็นชื่อพ่อของ เป็นชื่อของพ่อปู่เนาะ เป็นพ่อของแฟนอยู่เนาะ ก็เลยให้พ่อก็ต้องเป็นคนไปเซ็นอิหยังให้ รับรองให้เรียบร้อยเนาะ สิมาเว้าว่าเอกสารที่เฮาจะต้องเตรียมไปเด้อพี่น้องเนาะ ก็คือ นี่เด้อจ้า ทั้งเอกสารเดินทาง แปลเป็นภาษาไทย ถ่ายเอกสารหนึ่งแผ่นเนาะจ้าพี่น้อง จะบอกว่าตอนที่เฮาไปจดทะเบียนสมรสน่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องเอาไปแปลอีกก็ได้ เพราะว่าก่อนที่เฮาจะไปจดทะเบียนสมรสน่ะ มันจะมีอันหนังสือเดินทางเฮาอะ ขอให้เพิ่นอันถ่ายเอกสารไว้ต่างหาก ขอให้ทางอำเภอเนาะ เพราะว่าเขาจะมีเก็บไว้อยู่แล้วล่ะ เฮาบ่ต้องไปเสียเงินแปลอีกเนาะ ก็คือแบบว่าขอจากให้เพิ่นถ่ายให้เนาะ เพราะว่าก่อนที่เฮาจะไปจดทะเบียนสมรสน่ะ มันก็ต้องไปแปล เขาก็จะต้องไปแปลให้ก่อนเนาะ แปลเป็นหนังสือเดินทางเฮาอะ แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้อง แปลหนังสือจากภาษาอังกฤษเนาะ เขาจะแปลเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า อันนี้หนึ่งชุดเนาะจ้า แล้วก็ทะเบียนสมรสพร้อมถ่ายเอกสารหนึ่งแผ่น ทะเบียนสมรสเนาะ หลังจากที่เฮาไปจดทะเบียนสมรสแล้วเลยจ้าพี่น้อง เฮาจึงจะขอเข้าทะเบียนบ้านได้แบบนี้เด้อจ้า เฮาจั่งสิขอเข้าได้เนาะ เฮาต้องจดทะเบียนก่อนสมรสเนาะ จากนั้นเฮาจั่งไปยื่นขั้นตอนต่อไปก็คืออันเข้าทะเบียนบ้านแบบนี้เนาะจ้า แล้วก็มีรูปถ่ายเนาะ รูปถ่าย ตุ้มจะบอกว่ารูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว 2 นิ้วอะ 2 นิ้วเนาะ รูปถ่ายขนาด 2 นิ้ว จำนวนสามใบนะ 2 นิ้วเนาะ สามใบ เพื่อจะไปติดในเอกสารเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีรูปถ่าย ถ่ายแบบเต็มตัวเลยพี่น้อง ถ่ายแบบเต็มตัวเลยเนาะ เดี๋ยวตุ้มจะขึ้นตัวอย่างให้เนาะว่าเขาให้ถ่ายแบบใดมันจั่งจะผ่าน เพราะว่าตอนนั้นตุ้มไปถ่าย ถ่ายไปแล้วก็คือแบบว่าได้ไปถ่ายให้เพิ่นอีกรอบหนึ่ง เพราะเพิ่นบอกให้ถ่ายเบิดตัวเนาะ ให้ถ่ายเบิดตัว เฮาถ่ายขนาด 6 คูณ 4 นิ้วหนึ่งใบเนาะ เพื่อเพิ่นจะเอาเข้าในประกอบเอกสารเนาะจ้ะ แล้วก็สำเนาบัตร แล้วก็ของสามีเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนที่แฟนเฮาจะไปเป็นผู้ที่ว่ายื่นเรื่องให้เฮาเนาะ ก็คือแฟนเฮาเป็นคนยื่นขอเนาะ กะบัตรประชาชนของแฟนเฮา แล้วกะมีสำเนาทะเบียนบ้านเนาะ สำเนาทะเบียนบ้าน นั่นเนาะจ้ะสำเนาทะเบียนบ้านของสามีเนาะแล้วก็มีเจ้าบ้านถ้าแฟนเราเป็นเจ้าบ้านก็ให้แฟนเราเป็นผู้เซ็นให้เนาะ อันนี้ถ้าเราบ่มีถ้าว่าเป็นพ่อหรือเป็นพ่อเนาะเป็นพ่อปู่จั่งซี้เนาะก็ให้เพิ่นปู่เป็นคนไปเซ็นเนาะเพราะเพิ่นเป็นเจ้าบ้านเนาะของตุ้มเนาะแล้วก็ มีของตุ้มเพิ่นว่า ให้เป็นผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเป็นผู้ช่วยก็ได้หรือว่าผู้ใหญ่บ้านหรือว่าเป็นแม่มารดาเนาะเป็นแม่ก็ได้เด้อจ้ะเนาะเป็นคนไปเซ็นแต่ว่าพยานสองคนเนาะเพราะว่า แต่ของตุ้มน่ะ ก็คือมี อันนี้คือ ทวนใหม่อีกเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> คนเว้าก็ยังลืม <laughs> ทวนใหม่อีกพี่น้องเนาะก็คือ คือเจ้าบ้านเนาะของตุ้มเนาะก็คือเปรียบเทียบก็คือของตุ้มกรณีของตุ้มก็คือพ่อเป็นเจ้าบ้านก็ให้พ่อเป็นคนไปเซ็นเนาะ ไปสัมภาษณ์เนาะก็ก่อนสิไปเราก็ต้องไปสัมภาษณ์ก่อนก่อนจะเข้าทะเบียนบ้านเนาะ ต้องสัมภาษณ์ก่อนก่อนจะไปถ่ายบัตร ได้เล่มเหลืองแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ ก็ มี ผู้ใหญ่บ้านหรือผู้ช่วยก็ได้เนาะแล้วก็เป็นก็อีกผู้หนึ่งก็เป็นแม่ก็ได้เนาะ ในสามคนนี้ในสามคนนี้เนาะ ผู้ใดก็ได้เนาะ แต่ว่า แล้วก็สำเนาบุตรสำเนาใบเกิดบุตรถ้าเรามีลูกนำกันแล้วเราก็ถ่ายสำเนาใบเกิดบุตรน่ะของลูกเราน่ะไปพร้อมเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะเอาไปเข้า ชื่อเข้าในเล่มเหลืองเราซี้เนาะคือของตุ้มนี่แม่นบ่ ของตุ้มเพิ่นก็เอาเข้าแล้วเรียบร้อยเด้พี่น้องเข้าเรียบร้อยเนาะ ชื่อแบบนี้เนาะก็สิมีชื่อ นี่เนาะจ้ะทะเบียนบ้านแล้วก็ มีชื่อพ่อแล้วก็ชื่อแม่ที่อยู่ฝั่งลาวเราเพิ่นจะเอาเข้าเราว่าเราเป็นสัญชาติลาวเนาะเพิ่นก็พิมพ์เข้าแบบนี้ เนาะ แล้วก็ หลังจากที่ว่าเอกสารอะไรครบเบิดแล้วเราก็เอา ไปให้เพิ่น ไปยื่นให้เพิ่นแล้วเพิ่นก็จะสัมภาษณ์เนาะตุ้มก็สิมาเว้าให้ฟังว่าของตุ้มน่ะ มื้อนั้นก็โชคดีเนาะที่ว่า ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยไปประชุมพอดีที่อำเภอเนาะก็เลยก็บ่ได้ยากเนาะก็เลยเพิ่นประชุมเพิ่นก็เลิกเที่ยงพอดีเพิ่นก็นัดไปประมาณ 4 โมงเช้า 10 โมงเช้าล่ะพี่น้องเนาะก็ไปก็พอดีกับทางผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยเพิ่นเลิกประชุมพอดีเพิ่นก็ลงมาเพิ่นก็มาเซ็นให้มาสัมภาษณ์ให้เรียบร้อยเนาะหลังจากที่ว่าเขาเซ็น แล้วก็สัมภาษณ์เราหยังเรียบร้อยเบิดแล้วเนาะก็ เขาก็สิมานัดเราอีก ทีหนึ่งเนาะ ก็สิใช้เวลาอีกก็ประมาณ2หรือ3อาทิตย์เนาะ มันก็แล้วแต่อำเภอแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า บางอำเภอเขาเจ้าก็จะเฮ็ดไวเนาะถ้าอำเภอที่เพิ่น เฮ็ดประจำจั่งซี้นะ เพิ่นก็สิรู้ขั้นตอนเนาะ มันก็อาจจะเร็วเนาะ แต่ว่าของตุ้มนี่ใช้เวลาเกือบ 3 อาทิตย์จ้ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นก็เพิ่นก็นัดไป หลังจาก 2 อาทิตย์เนาะ เพิ่นก็จะนัดไปถ่ายบัตรแบบนี้เนาะ ไปถ่ายเพิ่นก็เอาเล่มให้ เล่มสีเหลืองแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง เล่มสีเหลืองแบบนี้ก็คือเนาะ ทะเบียนบ้านก็คือได้มาเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เล่มนี้จะบอกว่าหลังจากที่เราได้เล่มนี้แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ใบนี้สำคัญจั่งใดเนาะจ้ะ ใบนี้ก็คือสำคัญก็คืออีก ถ้าหลังจากที่เราเข้าทะเบียนบ้านเนาะ เข้าทะเบียนบ้าน ใบนี้คือสำคัญเลยล่ะพี่น้อง เข้าทะเบียนบ้าน ถ้าเราอยากโอนสัญชาติเนาะ ก็คือถ้าเราเข้าทะเบียนเล่มเหลือง เล่มเหลือง นับถอยหลังจากที่เราเข้าเล่มเหลืองเนาะ นับจากเนาะ คือของตุ้มเนาะ ก็คืออีก 5 ปี อีก 5 ปีเนาะ ก็คือเราก็สามารถไปยื่นขอโอนสัญชาติได้เนาะ มันก็แล้วแต่เด้อจ้ะเนาะ บางคนก็อาจจะบ่อยากขอ เราก็สามารถ เราก็อยู่ได้นำสามีเราไปเรื่อยๆ เนาะ เพราะว่า แต่ว่าถ้าผู้ใดที่ว่าอยากจะโอนสัญชาติก็อีก 5 ปี หลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสแล้วเนาะ แล้วก็มาขอเข้าทะเบียนบ้านแบบนี้เล่มสีเหลือง แล้วรออีก 5 ปีก็จะสามารถโอนสัญชาติไทยได้ ก็คือโอนแบบถูกต้องตามกฎหมายเนาะ นี่เนาะ ก็คือขั้นถูกต้องเนาะ ที่เราเข้าทะเบียนหลังจากที่ แต่นี่มันก็แล้วแต่เด้ว่าเพิ่นจะให้เราหรือบ่เนาะ เพราะว่า แต่ว่าตุ้มก็ยังบ่ทันได้โอน ตุ้มก็คิดว่า ตุ้มก็จะอันนี้ก่อน ต้องเบิ่งอนาคตภายภาคหน้าเนาะ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะ ว่าเราสิอยากโอนบ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ ก็ถ้าเบิ่ง ถ้าติดตามเนาะ ตุ้มก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เพราะว่าถ้ารออีก 5 ปี จั่งสิมาตัดสินใจอีกเทื่อหนึ่งว่าสิโอนสัญชาติบ่ หรือว่าจะบ่เปลี่ยนสัญชาติลาวเนาะ <laughs> ถ้าเบิ่ง ถ้าติดตามเนาะจ้าพี่น้อง ติดตามเรื่องราวของสาวลาวเนาะ สาวลาวสะใภ้ยโสเนาะ <laughs> ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะ ตุ้มก็จะมีเวลาตุ้มก็สิมาอัปเดตให้ลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้าเนาะ อันนี้ก็นี่นะจ้ะ บัตรสีชมพูเสร็จแล้ว บัดนี้เราสามารถไปยื่นทางกรมทางหลวงขอออกใบขับขี่ได้จ้ะพี่น้องเนาะ ใบนี้ก็สิสามารถใช้ได้ แต่ว่าบ่ใช้ ใช้ได้แต่เฉพาะบางหน่วยงานนะจ๊ะ ถ้ามาใช้เปรียบเหมือนเสมือนบัตรประชาชนคนไทยบ่ได้เด้อจ้าพี่น้อง เราต้องไปขอวีซ่าอีกต่างหาก จึงจะออกนอกพื้นที่ได้เด้อ อันนี้มันใช้ได้แต่เฉพาะพื้นที่จังหวัดยโสธรเนาะ ตุ้มเนาะ เพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ข้างหลังจั่งซี้เนาะ นี่แหละจ้ะ เพิ่นเขียนไว้เนาะ ว่า นี่เนาะ นี่เลยจ้ะ ประมาณนี้เนาะ จั่งใดเนาะ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เนาะ กะตุ้มก็จะพยายามหา ถ้าพี่น้องที่ว่าอยากรู้เนาะว่าเรื่องหยังกะคอมเมนต์ไว้เนาะ เดี๋ยวตุ้มจะมาบอกมาเล่ามาแชร์ให้ฟังอีกเนาะ มาเล่าให้ฟังเนาะ ก็คือมีท่านผู้ชมเนาะที่ขอเบอร์ไว้เนาะ ขอเบอร์ว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดกว่านี้หั้นนะ เพิ่นก็เลยว่าขอเบอร์ ตุ้มก็เลยบอกว่าจั่งใดเนาะ ตุ้มก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้า เพราะว่าตุ้มบ่สามารถที่จะให้เบอร์ไว้ทางใต้ช่องยูทูบได้เนาะ เพราะว่าเบอร์นี้เฮาก็มันมีความสำคัญน่ะพี่น้อง มันก็คือแบบมีคนที่หวังดีแล้วก็บ่หวังดีเนาะ ตุ้มถ้าผู้ใดอยากได้เบอร์ก็คือตุ้มก็คือให้มาแต่ในคลิปก่อนเนาะ ก็คือให้เข้ามาหาทางเฟซหรือว่าทางไลน์เนาะ ส่งรายละเอียดมาแล้วตุ้มจะรับเป็นเพื่อน รับเพื่อนแล้วตุ้มก็จะให้เบอร์โทรทางไลน์แล้วก็ทางเฟซไปต่างหากเนาะจ้าเนาะ ตุ้มก็บ่อยากติ๊กไว้ เพราะว่ามันก็สำคัญเนาะ เพราะว่ามีปัญหา ถ้ามีปัญหามามันก็ ถ้าเบอร์มันก็อยู่ที่ช่องเฮานำพร้อม เพราะว่าเบอร์เฮาก็ได้ผูกมัดกับช่องไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวนี้มันก็คือมันสำคัญน่ะจ้ะเนาะ จั่งใดตุ้มก็ขอโทษขออภัยเด้อที่บ่สามารถให้เบอร์ทางช่อง พิมพ์ทางใต้ช่องยูทูบได้เนาะจ้ะเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งแล้วก็ติดตามเด้อจ้าเนาะ จั่งใดก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ให้กับพี่น้องที่ว่ามีแฟนเป็นคนลาว แล้วก็คนลาวมีแฟน <laughs> คนไทยเนาะ กะถ้ามีหยังกะพิมพ์มาบอกได้เด้อ ถ้าตอบได้กะสิตอบเด้อจ้าพี่น้องมา คลิปนี้ช่องสาวลาวสะใภ้ยโสกะสิขอตัวสวัสดีสบายดีจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย เดี๋ยวจะอัพคลิปลงไปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้อง ถ้ามีเวลา บ๊ายบายจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย